ไปแล้วเนี่ย เอามาใส่ตู้ไว้
ดูเห็ดหน้าขนาดเลย
อืม
เนี่ยเห็ดนี่เอาไปนึ่งไง
ไปกี่โมงขึ้นน่ะกันได้นัก
หกโมงฮั่นผมไปหกโมงกะ
หกเจ็ดโมงแหละ
โมงแรงอ่ะ
เออจะสายแล้วผมไปไปแต่ไปเจ้าเหรอ มันจะออกนักผมไปสายๆเอาเลย
อ๋อ เฮ็ดหลุมก็มันไข่มีอะไรล่ะ
ห่างๆมันห่าง
มันนะมันยัง
มันต้องแห้งแดด
แดดก่อน
นาทีมาเฮ็ดก็เฮ็ดนี่ออกเฮ็ดหลุมมันก็ออกหนักนะตามเฮ็ด
ๆอืม
นั่น
ก็เตอนะ
นั่น
แล้วปีนี้มันเฮ็ดอันนี้ออกหนักนี่
อืม
ไอ้นี่ออกนักเกิน
เฮ็ดอัน
มันจะออก
เนี่ยมันออกหนักเกินเนี่ยมันเลยบ่มี
นี่เห็ดแดงเนี่ยออกเนี่ย
น่าโมขนาดนั้น
เนี่ย
แจกได้วันนั้นได้มาสองถ้วยอ่ะ
โอ้ไปได้สองสามขวดเพื่อนนั่น
มีแต่อย่างงี้
เห็ดแดงเนี่ยนะ
อืม
มีแต่แดงๆงี้เลยอ่ะ
เนี่ยลำเฮ็ดแดง
ครับ
อืมแต่คนถามหา
หนึ่งนะ หนึ่งหวานขนาดนั้น บอกให้มังกงผมเข้าไปในที่เขาไปเอาให้นะ บอกมีอะไรมีน้อยๆดอกน้อยๆกี่ๆดอกอย่างเงี้ย ผมไม่ได้เอานอกหันนอกหันได้นักนอกนี่ออกเยอะ
ด้านนอกอยู่หมดอ่ะ
แม่น
นึกว่าปีนี้บ่ไปเอาเห็ด
ผมบอกเมียของชาติโยลุงชาติว่าบอกไปแล้วบอกไปแล้วเมียของฉันนะ
ไป ไปเอามากินได้มากินมันได้พอขาย
เออ เออ
อืม
ผมเจอเมียของชาติโยนั่นเออผมบอกไปแล้วเท่าแล้วแกว่าอย่างนี้นะ
<chuckles>
ไปอยู่มือมือในไปมันจะไปดึงวันหนึ่งก่อนนะ
นี่ แล้วไปไหนมาวะเนี่ย
ก็จะไปตัดใหญ่เอาขยะไปขวาง
ตัดหญ้าไหน
หัวในข้างหน้านี่
อ๋อเก็บเห็ดกันนะครับเพื่อนทุกคนนี่ เห็ดป่าธรรมชาติ
อยากได้อย่างอีเนาะ
งามขนาดเลย
แต่จะลบผู้รับนี่น้ำหม้อ
<chuckles> เออหม้ออะ ผู้ใดกระถางกันอย่างเงี้ย
อุ้ยนักขนาดกันเนี่ย
โอ้แบกมานี่นักนะ
เห็ดฝนตกนี่
<laughs> เห็ดฝนตกใส่อีก
ฝนมันตกมันลานไม่หน่อย
เออมาหมด
เออมันโดนน้ำโดนหยางพ่อง
นักขนาดละ
เพื่อนครับดอกแย่ครับ
เบิ้ลเบิ้ลกับไปฮะกันหกหมูเนาะ
คุณเจ้านะ
ครับ เจ้าคุณกะผมไปแล้วมันบอกนักแท้ผมค่อยไป
มันบ่
มองกงถ้ามองกงออกนี่ไปกะ
ขึ้นหุง <laughs>
แต่สักใบเห็นโกงอ่ะ
ฮะ
แต่สักใบอ่ะ
บ่มีนะ
หมอเรื่องขนาด
ต้องแดดๆอีกสักหน่อยอ่ะ
แดดแดดก่อนแดดแดดก่อน นี่เพื่อนทุกคนครับ เห็ดป่าธรรมชาติบ้านเรานะครับ นี่ ดอกงามขนาดเลยเพื่อนทุกคนนี่เก็บลงมาใหม่ครับ เราล้างเห็ดก่อนนะครับนี่ ล้างสะอาดสะอาดเราแยกไซส์แยกขนาดก่อนนะครับ เอาไว้แกงเอาไว้นึ่งก็ได้ครับเพื่อนๆเห็ดป่าธรรมชาติครับ แจ็คบ้านป่าจัดให้เหมือนเดิมครับ โบดอกนี้เพื่อนเห็ดคู่แฝดครับนี่คู่แฝดกันเลยจ้ะ ธรรมชาติ <coughs> ดอกสวยดอกงามครับ <coughs> ดูครับนี่งามๆนั่นเลย ล่างเหมาะเลยครับล่างแล้วก็นึ่งจิ้มแจ่วเหมาะขนาดเลย
เดี๋ยววันพุงจะหนึ่งอยู่ วันพุงจะไปหาป่าต่ำๆเนี่ย มาหนึ่ง
งามเลย นี่ล่างเสร็จแล้วก็งามครับนึ่ง
ตำพริก
ตำน้ำพริกก็ได้แล้วก็แกงก็ได้ครับงามขนาดเหมาะขนาดเลย
เปรี้ยวๆ
เห็ดบ้านเฮามันถึงลำแท้ๆครับ
เห็ดหินจังล่ำ
เห็ดหินครับ